อ่ะทุกคนครับทีนี้มาต่อกันใน part ของ reading comprehension นะครับการอ่านเพื่อความเข้าใจกันนะครับหลังจากที่เราติวนะครับ conversation ไปทั้งหมด สี่ part เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาต่อกันที่ reading comprehension นะครับยาวไปจนถึง listening เลยเนาะนะครับทีนี้เปิดมาที่ part แรกนะครับเราจะมาดูที่ passage หนึ่งนะครับทีนี้มาเริ่มกันที่ passage หนึ่งนะครับ Japan's นะครับ historical struggles นะครับ with rice shortages นะครับ and the government's นะครับ agricultural นะครับ response นะครับ เหมือนเดิมนะครับใน part reading นะครับ comprehension นะครับเราจะไม่อ่านทั้งหมดเนาะนะครับเพราะว่ามันยาวมากเห็นปะเนี่ยตรงเนี้ยนะครับประมาณนะครับ สี่ห้า paragraph ถูกปะนะครับดังนั้นวิธีการทำนะครับใน part reading นะครับเราจะมาดูนะครับคำถามด้านล่างก่อนเนาะนะครับเราค่อยกลับไปดูด้านบนนะครับดังนั้นข้อที่ ห้าสิบนะครับมาอ่านพร้อมกันเลยนะครับ What is the main idea นะครับ of the passage นะครับเขาถามว่า main idea นะครับคืออะไรนะครับใจความสำคัญของเรื่องคืออะไรนะครับอย่างที่พี่บอกไปนะครับถ้าเป็น main idea ควรทำสุดท้าย ถูกปะนะครับ main idea ควรทำสุดท้ายนะครับเพราะว่าเราต้องอ่านนะครับเนื้อหาให้ครอบคลุมทั้งหมดก่อน สมมติว่าเรื่องที่เราอ่านนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับนะครับ bear polar bear หมีขั้วโลก สมมติว่าเรื่องที่เราอ่านนะครับเกี่ยวกับ polar bear นะครับหมีขั้วโลกอย่างเงี้ยนะครับคำถามคืออะไรนะครับของหมีขั้วโลก ถูกปะนะครับเช่นนะครับการอยู่อาศัยของหมีขั้วโลก เห็นปะเราก็ต้องอ่านให้ครอบคลุมก่อนเราถึงจะรู้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องการอยู่อาศัยนะครับอาหารของหมีขั้วโลกนะครับหรือเป็นกิจวัตรประจำวันของหมีขั้วโลกถูกปะนะครับดังนั้นตัวนี้นะครับเราอ่านปุ๊บเราต้องดูด้วยว่านะครับใจความหลักๆเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไร ต้องอ่านให้ถี่ถ้วนเนาะนะครับดังนั้นพี่จึงแนะนำว่า part ที่เป็น main idea ควรทำสุดท้าย ถัดไปนะครับข้อที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ What caused Japan's rice นะครับ shortages นะครับ during the early นะครับ twentieth นะครับ century นะครับเขาบอกว่าเขาถามว่าอะไรที่เป็นสาเหตุนะครับทำให้เกิดนะครับ Japan's rice นะครับ shortages นะครับคำว่า shortage นะครับคำนี้นะครับแปลว่าความขาดแคลน อะไรเป็นสาเหตุของความขาดแคลนนะครับข้าวในญี่ปุ่น ถูกปะนะครับในช่วงนะครับ during อะไรครับในช่วงนะครับ early นะครับ twentieth century นะครับศตวรรษที่ ยี่สิบ ตอนต้นนะครับอ่ะทุกคนครับมาดู ห้าสิบสอง กันนะครับ According to the passage นะครับ how did Japan attempt to compensate นะครับ for domestic rice นะครับ shortages นะครับ before นะครับ World War Two จาก passage ด้านบนนะครับ ญี่ปุ่นครับเขามีความพยายามนะครับ attempt นะครับคือความพยายามเนาะนะครับในการ compensate นะครับคำว่า compensate แปลว่าชดเชยนะครับเออญี่ปุ่นเนี่ยมีความพยายามนะครับในการชดเชยนะครับความขาดแคลนข้าวภายในประเทศนะครับ domestic ก็คือภายในประเทศเนาะนะครับเช่นเราไปสนามบินนะครับ domestic นะครับ flight นะครับก็จะเป็นนะครับ flight ภายในประเทศนะครับสายการบินภายในประเทศอย่างเงี้ยนะครับอ่ะญี่ปุ่นครับเขาพยายามทำการชดเชยนะครับอย่างไรถูกปะนะครับก่อนนะครับสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับข้อถัดไปนะครับ ห้าสิบสาม นะครับ in paragraph three นะครับ the word scarce นะครับ is closest in the meaning to นะครับเขาถามว่าใน paragraph ที่ สาม นะครับ เราจะเห็นคำนี้เนาะนะครับ scarce นะครับ ซึ่งพี่มั่นใจว่าเขาน่าจะทำการไฮไลท์เป็นตัวหนาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะทุกคนครับ ตัวนี้นะครับก็ต้องแปลนะ แต่ละข้อถูกปะนะครับยังไงพี่จะช่วยในเรื่องความหมายก่อนเขาถามว่า scarce คำนี้นะครับ มีความหมายตรงกับข้อไหนมากที่สุดนะครับ abundant นะครับคำนี้แปลว่าอุดมสมบูรณ์นะครับอ่ะพี่ช่วยเรื่องความหมายก่อนนะครับ limited นะครับแปลว่าจำกัด seasonal นะครับ season คือฤดูกาลนะครับ ดังนั้น seasonal แปลว่าตามฤดูกาลนะครับ processed processed นะครับ process คือกระบวนการนะครับ แต่นี้คือ process เติม ed น่าจะแปลว่ากระบวนการที่แปรรูปนะครับ แปรรูปเนาะ เพราะว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับข้าวนะครับ อ่ะ ห้าสิบสี่ นะครับ What does the emergence นะครับ of black นะครับ markets during post-war นะครับ rationing imply นะครับ ทุกคนครับ เขาบอกว่ามันมีการ emergence นะครับ emerge ขึ้นมา emerge คือการปรากฏนะครับ การปรากฏขึ้นมาเนาะ emerge การปรากฏของตลาดมืดเนาะ black markets นะครับ ช่วงอะไรครับ ช่วงหลังสงครามนะครับคำว่า war คือสงครามนะครับ ถ้าเป็น pre war ก็คือช่วงก่อนสงคราม ถูกไหมนะครับ ถ้าเป็น pre อ่ะ P R E นะครับ แต่ถ้าเป็น post war ก็คือช่วงหลังสงคราม prefix ตัวนี้นะครับทำให้เราเห็นชัดเจนนะว่าหลังนะครับสงครามนะครับ มันมีการนะครับจัดสรรปันส่วนนะครับอย่างไรนะครับ imply คือการบอกเป็นนัยเนาะนะครับอ่ะทุกคนครับก็ลองกลับไปอ่านดูนะครับ ว่าช่วงนั้นเขาพูดถึงนะครับ black markets ยังไงนะครับถัดมา ห้าสิบห้า What was the significance นะครับ of ramen นะครับ in post-war Japan as mentioned in the passage นะครับเขาถามว่านะครับความสำคัญ significance นะครับ significance คือความสำคัญของอะไรครับของราเมนนะครับช่วงหลังสงครามนะครับในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเออมันสำคัญยังไงนะครับมันมีความสำคัญยังไงของราเมนนะครับราเมนนะนะครับก็คือราเมงนะครับที่เรากินกันนะนะครับ What can we infer นะครับ about Japan's นะครับ agricultural reforms นะครับ following นะครับ World War Two นะครับอ่ะทุกคนครับมาช่วยกันแปลสิ infer นะครับแปลว่าสรุปครับ เราสามารถที่จะสรุปนะครับเกี่ยวกับนะครับการปฏิรูปนะครับคำนี้ reform นะครับแปลว่าการปฏิรูป การปฏิรูปนะครับเกษตรกรรมนะครับของญี่ปุ่นถูกปะนะครับ following World War Two ก็คือหลังจากเกิดนะครับสงครามโลกครั้งที่ สอง ตามมา เราสามารถที่จะสรุปนะครับว่าการปฏิรูปนะครับการเกษตรนะครับของนะครับญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นนะครับหลังจากนะครับสงครามโลกเนี่ยเป็นยังไงนะครับอ่ะทุกคนนะครับทีนี้อ่านไปแล้วนะครับเราก็จะเห็นไอเดียชัดเจนเนาะนะครับว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องของการปฏิรูปการเกษตรนะครับเกี่ยวกับข้าว ความขาดแคลนข้าวนะครับอ่ะทุกคนครับทีนี้กลับมาดูตรงนี้สินะครับก็นะครับเมื่อเราอ่านโจทย์เสร็จแล้วนะครับให้เราทำการอ่าน paragraph ที่หนึ่งเนาะเพราะว่า paragraph ที่หนึ่งนะครับสำคัญมากนะนะครับถ้าเราไม่อ่าน paragraph ที่ หนึ่ง เราจะไม่รู้ว่าเรื่องนี้เขาพูดถึงอะไรถูกไหมนะครับ introduction นะครับ part แรกบ่งบอกว่าเรื่องนี้กำลังพูดถึงนะครับหมีขั้วโลกอย่างเงี้ย polar bears ดังนั้นนะครับไม่ช้าก็เร็วต้องอ่าน paragraph แรกเป็นหลักนะครับอ่ะทุกคนครับพี่ลืมพาแปลนะครับ passage หนึ่งเนาะนะครับ passage หนึ่งเขาพูดถึงอะไร ความ struggle นะครับทางประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น ถูกไหมนะครับความ struggle อะนะครับก็คือความยากลำบากนะครับของประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นนะครับเป็นปมนะครับในใจนะครับเรื่องของนะครับการขาดแคลนข้าวถูกไหมนะครับแล้วก็นะครับปฏิกิริยานะครับทางการเกษตรของรัฐบาลนะครับว่ารัฐบาลเขาทำยังไงบ้างนะครับอ่ะทีนี้มาเริ่มกันเลยนะครับทุกคน paragraph แรกนะครับมาช่วยกันสิ For นะครับ centuries นะครับ rice has been more than just a staple นะครับ food in Japan. It has symbolized นะครับ culture, economy and tradition. ทุกคนครับตลอดระยะเวลาหลายศตวรรษถูกไหม centuries นะครับเขาบอกว่าข้าวเห็นไหมเขาเปิดมาเราก็รู้เลยว่านี่คือข้าว ข้าวนะครับไม่ได้เป็นแค่แบบอาหารหลักนะครับในญี่ปุ่นเท่านั้นนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นเนาะ Japan นะครับข้าวไม่ได้เป็นแบบอาหารหลักที่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับแต่มันยังมีการ symbolize นะครับมันเป็นสัญลักษณ์ symbol อะนะครับแต่มันเป็นสัญลักษณ์นะครับทางวัฒนธรรมครับ culture นะครับเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณี tradition ถูกไหมนะครับนี่เขาเปิดมานะครับอลังการมากว่าข้าวนะนะครับไม่ใช่แค่อาหารนะครับแต่มันยังพูดถึงนะครับวัฒนธรรมเศรษฐกิจ แล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีของญี่ปุ่นด้วยนะครับ However อย่างไรก็ตามนะครับ few people today นะครับ realize that Japan has not always had นะครับ enough rice นะครับ to feed its population นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเราเจอคำนี้เสร็จปุ๊บแสดงว่าข้างหลังนะครับน่าจะเป็นประจุลบนะครับเพราะว่าข้างหน้าเขาบอกว่าเนี่ยอาหารหลักนะครับพูดถึงวัฒนธรรมนะครับขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นประจุบวก เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอคำว่า however นะครับด้านหลังนะครับจะปัดให้กลายเป็นประจุลบทันทีนะครับซึ่งเขาก็บอกชัดเจนว่า น้อยคนนะครับที่จะทำการ realize นะครับตระหนักว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะครับไม่ได้มีข้าวเพียงพอนะครับในการนะครับเลี้ยงดูประชากรนะครับทั้งประเทศ ถูกปะนะครับ feed its นะครับ population. Throughout นะครับ the early twentieth นะครับ century นะครับ rice shortages นะครับ pose serious นะครับ challenges, especially during times of war นะครับ and economic instability นะครับทุกคนครับอ่านไปเลยก็จะเห็นภาพมากขึ้นถูกไหมนะครับตลอดระยะเวลาต้นนะครับศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับเขาบอกว่าความขาดแคลนข้าวเห็นปะเขาก็เริ่มพูดถึงแล้วนะครับเมื่อกี้บอกว่านะครับรู้ไหมนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมีข้าวไม่เพียงพอนะครับในการ feed นะครับในการดูแลประชาชนนะครับแล้วเขาก็เปิดมาต่อไปว่าเนี่ยความขาดแคลนข้าวนะครับเป็นสิ่งที่ serious มากนะครับ serious challenges นะครับเป็นสิ่งที่ท้าทายมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเหตุการณ์นะครับหรือว่าห้วงเวลาของสงครามนะครับหรือไม่ก็ economic instability นะครับ unstable คำนี้มาจากคำว่า stable นะครับ stable แปลว่าเสถียรภาพนะครับมีเสถียรถูกไหมนะครับมั่นคงสม่ำเสมออย่างเงี้ยนะครับ instability ก็คือไม่มีนะครับเสถียรภาพนะครับหรือความไม่มีนะครับเสถียรภาพนะครับทางอะไรครับทาง economic ก็คือทางเศรษฐกิจพี่จะแปลคร่าวๆนะครับตรงนี้นะครับไม่ต้องแปลสวยมากนะครับเรามีเวลาจำกัดในห้องสอบถูกปะนะครับเขาบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับข้าวเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่นะครับสำคัญมากเป็นอาหารหลักถูกไหมของญี่ปุ่น แถมยังเป็นสัญลักษณ์นะครับทางวัฒนธรรมเศรษฐกิจขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับข้าวที่ญี่ปุ่นไม่เพียงพอนะครับทำให้เกิดนะครับความขาดแคลนข้าว ถูกไหมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่เป็นแบบสงครามหรือว่าความนะครับไม่มีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ ทุกคนครับเราอ่านข้างบนจบไปแล้วนะครับ paragraph ที่หนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูนะครับไล่ลงไปเลยเนาะห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดนะครับ แต่อย่างที่บอกไป ห้าสิบ เราจะยังไม่ดูนะครับ เพราะว่า main idea ควรอ่านให้หมดก่อนนะครับ ทีนี้มาดู ห้าสิบเอ็ด กันนะครับ สาเหตุครับไปดูกันสินะครับของความขาดแคลนนะครับข้าวนะครับในศตวรรษที่ ยี่สิบ อยู่ตรงไหนนะครับ keyword ก็คือเราไปหานะครับคำว่าความขาดแคลนนะครับ shortages นะครับแล้วก็ดูที่คำว่า early นะครับ twentieth นะครับ century นะครับอ่ะก็ไปดูซิหาเจอไหมครับบริเวณไหนที่บ่งบอกว่าเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้นะครับญี่ปุ่นนะครับมีข้าวไม่เพียงพอ ถูกต้องครับมันคือ paragraph ถัดไปเลยนะครับพอเขากำลังบอกว่า rice shortages นะครับอยู่ตรงนี้เห็นปะเนี่ยนะครับดังนั้นต่อไปเขาต้องบอกก่อนว่าสาเหตุของนะครับความขาดแคลนข้าวคืออะไรถูกไหมดังนั้นเขียนนะครับเป็น paragraph ถัดไปเลยนะครับ During the Taisho นะครับ and early นะครับ Showa periods นะครับ Japan's growing population placed นะครับ immense pressure on domestic rice production ทุกคนครับในช่วงสมัยไทโชแล้วก็โชวะตอนต้นนะครับญี่ปุ่นนะครับเขาเผชิญกับอะไรครับ เออ ชัดเจนมากนะครับ Japan's growing population นะครับประชากรที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ครับกำลังสร้างนะครับแรงกดดันมากมายเลยนะครับในนะครับ domestic rice production นะครับกระบวนการการผลิตข้าวในประเทศ เห็นปะนะครับนี่ไงเป็นสาเหตุนะครับประชากรเพิ่มขึ้นครับก็สร้างแรงกดดันนะครับภายในประเทศว่าเอ้ยนะครับประชากรเพิ่มขึ้นเราจะมีข้าวกินเพียงพอหรือเปล่านะครับ Despite its นะครับ fertile regions นะครับ the country's mountainous นะครับ terrain นะครับ limited the amount of arable land นะครับทุกคนครับเราเริ่มเห็นชัดเจนแล้วเนาะนะครับเขาบอกว่าทั้งทางที่ภูมิภาคเนี้ยโคตรจะ fertile นะครับคำนี้นะครับออกเสียงได้ สอง แบบนะครับ fertile หรือ fertile ก็ได้นะครับ fertile fertile นะครับได้เหมือนกัน อันนึงจะเป็นของ U S อันนึงจะเป็นของ U K นะครับแต่แปลเหมือนกันครับคืออุดมสมบูรณ์นะครับอุดมสมบูรณ์ครับ ทั้งทางที่นะครับภูมิภาคเนี้ยนะครับโคตรจะ fertile นะครับโคตรจะอุดมสมบูรณ์เลยนะครับทั้งทางที่แต่ถูกไหมแสดงว่าตรงเนี้ย fertile เป็นประจุบวกข้างหลังเป็นประจุลบนะครับทั้งทางที่พื้นที่นี้โคตรจะ fertile โคตรจะอุดมสมบูรณ์เลยนะครับแต่อะไรครับแต่ด้วยความที่ญี่ปุ่นนะครับมีภูมิประเทศเป็นแบบ the country's mountainous terrain แต่ภูมิภาคที่เป็น mountainous ครับทุกคนครับ mountain คืออะไรถูกต้องนะครับภูมิภาคที่เป็นภูเขานะครับของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมันไป limited ครับจำกัดถูกไหมจำกัดอะไรนะครับจำกัดพื้นที่การทำการเกษตร arable land arable land นะครับก็คือพื้นที่ทำการเกษตรพื้นที่เพาะปลูก As a result นะครับ Japan นะครับ began นะครับ importing rice นะครับ from its colonies such as นะครับ Taiwan นะครับ and Korea ก็ชัดเจนเนาะนะครับว่าพื้นที่นะครับของญี่ปุ่นเป็นพื้นที่แบบภูเขานะครับยากต่อการเพาะปลูก ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาเขาก็เลยเริ่มทำการ importing นะครับเริ่มนำข้าวนะครับเข้ามานะครับไต้หวันนะครับกับเกาหลี นะครับจบเห็นปะนะครับ ดังนั้นได้คำตอบแล้วนะครับ หลายข้อเลยนะครับ ทุกคนกลับไปดูซินะครับ บอกพี่หน่อยสินะครับเลยนะครับ บอกพี่หน่อยนะครับว่า ห้าสิบเอ็ด นะครับสาเหตุของความขาดแคลนข้าวนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงสมัยแบบโชวะนะครับ ตอนนั้นนะนะครับ เกิดจากอะไรครับทุกคน ถูกต้องนะครับคำตอบชัดเจนมากนะครับ ตอบข้อ สี่ นะครับ uh, a rapidly นะครับ increasing population นะครับทุกคนครับจำนวนประชากรเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับคำว่า rapid คำนี้แปลว่ารวดเร็วนะครับแล้วก็มีพื้นที่จำกัดถูกไหม limited นะครับ farmland นะครับเพราะเขาบอกชัดเจนว่าพื้นที่มันจำกัดมากมันเป็นภูเขาไงนะครับมันทำการเกษตรค่อนข้างยากนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ข้อที่เหลือไม่ใช่นะครับ อย่าไปหาตอบนะครับ too many farmers นะครับ switching to growing vegetables นะครับเขาบอกว่ามีชาวนาจำนวนมากเปลี่ยนไปนะครับเขาบอกว่ามีชาวนาจำนวนมากนะครับ เปลี่ยนไปปลูกผัก บอกด้วยเหรอ ไม่มีนะครับ อย่าไปหาทำนะครับ รัฐบาล restricting rice นะครับ farming by law นะครับ รัฐบาลเริ่มจะทำการจำกัดนะครับ การทำข้าวนะครับ การ farming ข้าวนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ตรงนั้นนะครับ เราเห็นชัดเจนว่าบริเวณที่เป็น paragraph ที่ สอง บอกชัดเจนเลยว่าสาเหตุคืออะไรนะครับ A nationwide ban on rice exports นะครับ พี่ไม่เห็นนะ พี่เห็นแต่ import import คือการนำเข้า export คือการนะครับส่งออกนะครับ ไม่มีนะครับอ่ะทุกคนครับถัดไปนะครับก็นะครับข้อที่ ห้าสิบสอง ก็ตอบได้เหมือนกัน เพราะเขาถามว่าญี่ปุ่นพยายามจะชดเชยนะครับ ข้าวภายในประเทศยังไง ทุกคนจำได้ไหม เขาทำการ import เข้ามาครับ ดังนั้นคำตอบก็จะกลายเป็น by importing rice นะครับ from colonies นะครับ colonies คำนี้นะครับแปลว่าอาณานิคมเนาะอาณานิคมนะครับ เมื่อกี้นะครับก็มีคำว่า colonies นะนะครับ แต่ว่าพี่ไม่ได้แปลเนาะนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นปะเขานำข้าวเข้ามานะครับจากนะครับคำนี้ครับ colonies นะครับ อาณานิคมนะครับเขาก็ยกตัวอย่างชัดเจนนะครับว่านะครับพวกที่เป็นนะครับ Taiwan and Korea ดังนั้นกลับไปตอบสิทุกคน ชัดเจนเนาะนะครับนี่ไงนะครับ by importing rice นะครับ from colonies นะครับคำเมื่อกี้นี้เลยนะครับ import ก็คือนำเข้ามาเนาะนะครับที่เหลือไม่ใช่นะครับ มีการใช้ synthetic rice นะครับ synthetic คือการสังเคราะห์นะครับไม่มีนะครับอย่าไปหาทำ promoting นะครับ potatoes and soybeans นะครับมาจากไหนครับ potato เนี่ยมันฝรั่ง soybeans นะครับถั่วเหลืองนะครับไม่มีนะครับอย่าไปหาทำนะครับ switching to a meat นะครับ based นะครับ diet นะครับมีการเปลี่ยนรูปแบบอาหารไปกินแบบ meat เนื้อจริงเหรอ ไม่ใช่นะครับอย่าไปหาทำนะครับ ถัดไปนะครับ in paragraph ที่ สาม นะครับ ไปดู paragraph สาม กัน scarce คำนี้ใกล้เคียงกับคำไหนที่สุดนะครับ paragraph สาม อยู่ไหน นี่เขาทำการไฮไลท์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเมื่ออยู่บริเวณนี้นะครับ เราก็ทำการอ่านนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ รอบๆมันนะครับ after World War Two นะครับ the situation worsened นะครับเขาบอกว่าแกหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ สถานการณ์เลวร้ายกว่าเดิมอีก เกิดอะไรขึ้นนะครับ มาดูกันสินะครับ food supply systems นะครับ were disrupted นะครับ and rice นะครับ became นะครับ scarce and expensive ทุกคนครับพี่ว่าทุกคนน่าจะได้คำตอบแล้วปะนะครับเขาบอกว่านะครับด้วยความที่ระบบนะครับเรื่องของนะครับการ supply ข้าวการจัดหาข้าวเนี่ยมันถูก disrupted นะครับ มันถูกนะครับขัดจังหวะ ถูกไหมนะครับ แล้วก็นะครับตอนนี้ข้าวนะครับกลายเป็นสิ่งที่ scarce and expensive นะครับ โครงสร้างคู่ขนานนะครับกลับมาอีกแล้วนะครับ and เป็นโครงสร้างคู่ขนาน parallel structure หน้าเป็นยังไงหลังเป็นอย่างนั้นนะครับ ในเมื่อเรารู้คำว่า expensive แปลว่าแพงประจุลบ ดังนั้นคำว่า scarce นะครับข้าวเป็นยังไงครับ ก็ต้องเป็นประจุลบ ถูกไหมข้าวมัน expensive มันแพงนะครับ จินตนาการนะครับว่าถ้าสมมติในสมัยสงครามโลกอะนะครับข้าวไม่เพียงพอนะครับ ข้าวเป็นสิ่งที่แพงและ scarce ครับ ดังนั้นกลับไปตอบสิเอาข้อไหน ถูกต้องข้าวมันแพงแล้วมันก็จำกัดนะครับคำตอบก็จะกลายเป็นข้อ B นะครับ มันแพงแล้วมันก็หายากนะครับนึกออกปะนะครับข้าวยากหมากแพงนะครับแปลง่าย ถัดมานะครับข้อ ห้าสิบสี่ นะครับพี่ว่าข้อนี้ไม่ยาก
Listening part KEPTX directions. You will now hear short conversations involving two or three speakers. You will be asked to answer four questions based on what the speakers say. Select the best answer to each question and mark the letter on your answer sheet. Please note that each conversation will be played only once. We will now begin listening test one, created by Archie ThePosh. Questions eighty-one to ninety refer to the following conversation created by Archie ThePosh.
So we got our debate topic,
Harm reduction. Do you even know how to approach that?
I've read a bit about it, but it's still confusing. I mean, what if the other team has stronger arguments?
Yeah, I was thinking the same. I asked my older cousin who did debate last year. He said preparation is key.
Did he give any tips?
He said to always define the terms clearly, use strong evidence, and anticipate the opposing team's rebuttals.
That makes sense. I think we should also practice our delivery. Confidence matters.
True. He also mentioned to structure arguments with examples and emotional appeal if possible.
Emotional appeal? Like stories?
Exactly. If we talk about real life harm reduction cases, it might win hearts and minds.
All right, let's start researching and write a strong outline.
eighty-one. What is the topic of the debate? eighty-two. What concern do both students share? eighty-three. Who did the man ask for help? eighty-four. What advice was given about starting the debate? eighty-five. What else should they prepare for? eighty-six. Why do they mention emotional appeal?
eighty-seven. What kind of examples do they want to include? eighty-eight. What does the woman say about delivery? eighty-nine. What is their next step? ninety. What can be inferred about the students? Once again, this test was created by Archie ThePosh.